สวัสดีค่ะแฟนเพจ แม่นมากสูตรเลขเด็ดวันนี้แอดนำสูตรเลขวิ่ง ล่างนะคะ เน้นวิ่งล่างนะคะ ที่เดินดีมาตั้งแต่ต้นปีเหมือนกัน จากสถิติแล้ว มีผิดตั้งแต่ต้นปีอยู่แค่3ครั้ง สูตรนี้เดินดีนะคะ แอดลองทำให้ดูตั้งแต่ต้นปี เข้าเกือบทุกงวดเลย ส่วน งวดต่อไปนะคะ แอดจะเอา เลข75นะคะที่เคยออก ข้างล่าง ทำให้ท่านผู้ชมดูนะคะ ส่วนงวดต่อไปนะคะแอดจะนำ75ล่างนะคะที่เคยออก นำเลข7ตัวหน้านะคะมาไว้เหมือนเดิม คูณด้วย0 0นี้มาจากไหน0นี้มาจากค่าคงที่ที่แอดได้กำหนดไว้ให้0เท่ากับ5 5เท่ากับ0ดังนั้น เลข5หลังนี้จะแทนที่ก็คือ0ดังนั้นเอา7คูณ0จะได้0เลขที่ออก50เข้า0นะคะ ลองดู งวดถัดมา ที่จะออกล่าสุดวันที่16ตุลานี้นะคะ เรานำ2ตัวล่างของงวด1ตุลาก็คือ50ที่ออกไป นำเลข5มาไว้เหมือนเดิม คูณด้วย0เป็นค่าคงที่ของ0นะคะ ค่าคงที่ของ0ก็คือ5นำมาคูณ5นะคะ จะได้25เลขที่ออก จะมีเด่นล่างอยู่2ตัวคือ2กับ5นะคะ ซึ่งจะออกในงวดนี้วันที่16ตุลา ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะ